โอ้น้ำมา ฝนตกเมื่อคืนเบิดคืนน้ำท่วมคันแท่เบิดพี่น้องเอ้ย ก็เลยไปใส่เบ็ดน้ำคันแท่ครับ หามันหมัน ไปดูกันเลยครับหลังแรกครับ โอ้หลุด เอาละครับ ลงอีกหลังหนึ่งก่อน เห็นดินตามอยู่หั่น ถึกบ่ หลังนี้ไม่ติด นี่อย่างดินตาม หลังนี้บ่หลุด โอ้โห เอาละครับนี่ก็ได้ ปลาค่อน้อย หลังนี้ไม่ติด ลองไหนโอ้ อยู่นะ ดินแห้งเลย โอ้อยู่อยู่ครับอยู่อยู่ มันหมานครับมันหมาน ขออนุญาตเก็บ ที่ส่งดินตามอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับ ปลาค่อน้อย โอ้ เรียบร้อยครับ ใส่เบ็ดน้ำมาครับน้ำคันแท่นะน้ำท่วมคันแท่นะพี่น้อง ก็ได้อยู่ครับ พอได้ปนอยู่ ครับคลิปนี้ก็ สิขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ พรานหนึ่งก็ นอนอยู่หน้าละครับมื้อนี้ ไปพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ